ลลเฮ้ยตล,วต,ลวตต,ลวตลวชื่ออะไรชื่ออะไรเราชื่ออะไรนะชื่ออะไรชื่ออไรชื่อดคุณภูเลยเบืบ้องน,นนะเป็นหมายจับสารายาลงวันที่ที่มีนา2567นะ จากสนพยาไทายนะครับซึ่งรทำความผิดมียาเสพติดให้โทษประเภท5เหตุขี้ควายไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายและจําหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภท5เหตุขี้ควายโดยผิดกฎหมายนะรู้มไไม่ใช่ที่สืมบมาครบานนะรู้รู้ทุกอย่างแหละนะนะเดี๋ยวพาพี่ไปในห้องไปเอาของกลางที่เหลือมาไนะปไปตรงนี้อะ่ะเดี๋ยวดับไฟ เาขาเข้าเลยเข้ามาเข้ามา<ป>เาขาตรวจค้นเลยเย็นเจี๊ยบเลยมา,เาามานี่มานี่มามามา,มอา,มมาของเราหมดป่ะของเราทั้งหมดใช่ไหม<อ>มายืนเนี่ยขอ,อง,อง,องนีเป็นชี้ใช่ไหมนี่นะอ่ะนี่เลยไทย มีเครื่องช่างเลยนะอันนี้เครื่องซีลนี่เอาไปหมดเลยเนยี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราไปหาวิธีขายยังไงทำไมถึงได้มาขายอะไรแบบนี้ลองเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ศึกษาจากไหนศึกษาจาก <c oughs> พวกเว็บต่างๆแล้วก็แบบข้อมูลตาม ามควแล้วตอนแรกเราไปหาซื้อมาอย่างไงก็ก็ตามพวกเว็บทั่วไปครับราคาก็ขายเป็นกร,รมครับแล้วแต่สายพันธุ์ไม่ปกติเราซื้อมาราคาเท่าไหร่สมมติประมาณ100ร้อยกว่าบาทครับร้อยกว่าบาทตอน่อหนึ่งกมตอนหนึ่งกมแล้วก็มาเพาะอันนั้นจะซื้อเป็นหัวเชื้อมาแล้วก็มาเพาะครับอ๋อซื้อหัวเชื้อมาใช่แล้วขายออกไปได้ กำไรทีเท่าไหรประมาณประมาณพันแล้วกันครับแล้วทเราทาขายนี่เราขายเป็นแบบไหนบ้างขายเป็นดอกแล้วก็มีแบบแคปซูลมีทั้งแคปซูลด้วยถ้าแบบเป็นดอกเห็ดเนี่ยเขาจะใช้กันเพื่อแบบทิปหรือแบบใช้เพื่อเข้าถึงพวกความคิดสร้างสรรค์เข้าถึงปรัชญ,ญาเข้าถึงงานศิลป,ปะเข้าถึงเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแคปซูลเพิ่มความคิดไอเดียเข้าสังคมหรือว่าปรับมุมมองทางสัญชาติติอะไรเงี้ย